ใจ
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมคะในช่วงของคุยกันบายใจนะคะวันนี้เราจะไปพูดคุยกับคุณวิพรรัตน์รัตนะพนักงานคุมประพฤติชำนาญการพิเศษรักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติและยุติธรรมจังหวัดตรังนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะนะคะวันนี้ทางสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดตรังก็มีโครงการดีๆที่จะนำมาบอกกล่าวกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนเรื่องของการสานสัมพันธ์น้องพี่เสริมพลังต้านยาเสพติดเล่าให้ฟังถึงที่มาที่ไปของโครงการนี้หน่อยสิคะว่าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ โครงการสานสัมพันธ์น้องพี่เสริมพลังต้านยาเสพติดนะคะ ด้วยกรมคุมประพฤตินะคะมีบทบาท หน้าที่ในการแก้ไขฟื้นฟูผู้กระทำความผิด
ค่ะ
ที่อยู่ในระบบงานของคุมประพฤตินะคะ ซึ่งผู้กระทำความผิดของ ที่อยู่ในความดูแลของสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดตรังเนี่ยก็จะมีผู้ถูกคุมความประพฤติที่เป็นผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็ผู้ถูกคุมความประพฤติที่เป็นเด็กและเยาวชน
อืมค่ะ
ผู้ที่ได้รับการพักการลงโทษและลดวันต้องโทษนะคะ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยเรามี น้องๆที่อยู่ในความดูแลเนี่ย ทั้งหมดเนี่ย 2,873 คนนะคะ
ถือว่าเยอะไหมคะ
เยอะเยอะมากค่ะเยอะนะคะค่ะ
เยอะมากอืมค่ะ
ซึ่งประมาณ 80% นะคะที่เป็น น้องๆที่กระทำผิดในความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดนะคะ กรมก็เลยมีนโยบายที่จะ นำน้องๆกลุ่มนี้นะคะมาเข้ารับการ บำบัดแก้ไขฟื้นฟูค่ะ โดยการจัดโครงการสานสัมพันธ์น้องพี่เสริมพลังต้านยาเสพติดนะคะ ซึ่งในส่วนของการดำเนิน การเนี่ยทางสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดตรังเนี่ยได้รับเป้าหมายจากกรมคุมประพฤติมาทั้งหมด 4 รุ่นนะคะ ในแต่ละรุ่นเนี่ยเรามีเป้าหมายที่เข้าร่วมเนี่ย รุ่นละ 40 คนนะคะ แต่จริงๆแล้วน้องๆเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าร่วมโครงการนี้ได้มากกว่านี้ เนื่องจากกลุ่มเป้าหมายที่แจ้งเมื่อกี้ค่ะว่าเรามีเยอะมากนะคะแต่งบประมาณอาจจะด้วยงบประมาณที่มีจำกัดนะคะเราก็คัดเลือกน้องๆเนี่ยเข้าร่วมรุ่นหนึ่งก็ประมาณ
ค่ะ อืม
40 คนนะคะ
ค่ะแสดงว่าโครงการนี้ทำกันทั่วประเทศเลยเหรอคะเป็นนโยบายของกรมคุมประพฤติ
ค่ะ ทั่วประเทศค่ะ ใช่ค่ะ
อืมค่ะนะคะทีนี้ใน4รุ่นต้องถามก่อนเลยว่ารุ่นละ40คนแต่ว่าทางสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดตรังเนื่องจากกลุ่มน้องๆเยาวชนเนี่ยมีจำนวนมาก
ค่ะ ใช่ค่ะ
น้องๆอาจจะเข้ามาเพิ่มเติมได้
ได้ค่ะ
ก็ติดต่อได้ที่คุมประพฤติเลยเหรอคะ
ที่สำนักงานคุมประพฤติค่ะ
ค่ะนะคะทีนี้โครงการนี้เราทราบมาแล้วว่ามันเป็นนโยบายของกรมคุมประพฤติค่ะนะคะกิจกรรมที่กำหนดเอาไว้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีอะไรบ้างคะน้องๆที่จะเข้าร่วมกับเรานี่เขาจะอยู่กับเรากี่วันหรือว่าเป็นการอบรมแค่วันเดียวหรือยังไงคะ
ค่ะ กิจกรรมของเรามีทั้งหมด 5 วันนะคะ 4 คืน 5 วันค่ะ ต้องมาพักค้างคืนด้วยนะคะ
โอ้ค่ะ
4 คืน 5 วันค่ะ ก็จะจัด ที่ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาตรังนะคะ ทั้ง 4 รุ่นค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
นะคะก็คือให้น้องๆมากินนอนอยู่ด้วยเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ นะคะตอนนี้คนที่จะสมัครเข้าร่วมเนี่ยเป็น เป็นด้วยความสมัครใจหรือว่าเอ๊ะน้องๆเป็นกลุ่มเป้าหมายที่เรามีอยู่แล้วแล้วเราก็ด้วยอาจจะเป็น ขั้นตอนหนึ่งดิฉันไม่แน่ใจว่าเป็นยังไงแต่ว่าเวลาที่เขาถูกคุมประพฤติก็จะต้องมาทำกิจกรรม
ค่ะ ใช่ค่ะ
กับเราก็เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมอยู่แล้วแหละ
ใช่ค่ะ เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมอยู่แล้วค่ะถือว่าเหมือนกับ
อืม ค่ะ คล้ายๆไฟต์บังคับไหม
ระบบ ไฟบังคับค่ะเป็นไฟต์บังคับค่ะเพราะว่าระยะเวลาเนี่ยค่อนข้าง
<laughs> ค่ะ ค่ะ
นานพอสมควรอะนะคะ 4 คืน 5 วันเนี่ยบางครั้งน้องก็ถ้าถามความสมัครใจเลยเนี่ยค่อนข้างน้อยอะนะคะก็
อืมค่ะ อืม
อาจจะเหมือนกับ บังคับบำบัดสักนิดหนึ่งอะค่ะประมาณนั้นค่ะ
ค่ะ นะคะ
ค่ะ
คือน้องถูกคุมประพฤติอยู่แล้วแล้วก็เราอาจจะดูในกลุ่มเป้าหมาย40คนที่เข้าร่วมก็อาจจะต้องเป็นคนที่
ค่ะ ค่ะ
เป็นกลุ่มเสี่ยง
กลุ่มเสี่ยงกลุ่มที่ผ่านการคัดเลือกมาแล้วค่ะโดยพี่ๆพนักงานคุมประพฤติอะนะคะของแต่ละคนที่ดูแลรับผิดชอบอยู่อะนะคะก็จะคัดเลือกน้องๆมาเข้าร่วมโครงการนี้ค่ะ
อืม อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะใน4คืน5วันเด็กๆเขาจะได้ทำอะไรกันบ้างคะ
เด็กๆก็จะมีกิจกรรมอะนะคะในส่วนของจริงๆแล้วเราให้น้องเนี่ยเรียนรู้ ให้เรียนรู้ด้วยตัวเองกันอะนะคะเพื่อให้มองเห็นคุณค่าของตัวเองนะคะจริงๆแล้วถือว่ามันไม่ได้เป็นวิชาการทั้งหมดเพียงแต่มีการ เล่นไปด้วยเรียนไปด้วยอะไรแบบเนี้ยค่ะโดยพี่ๆพนักงานคุมประพฤติเนี่ยจะเป็นคนดูแลแล้วก็อาจจะสอนอาจจะแนะนำน้องๆไปด้วยอะนะคะไม่ได้มีความเครียดถึงขนาดว่าต้องเป็นวิชาการทั้งหมดอะค่ะ
อืม ค่ะ อืม
เรียนเล่นไปด้วยกันค่ะ
ค่ะไปด้วยกันก็คือต้องการที่จะให้เขาได้เปิดใจ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เปิดใจแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นวิชาการมากเกินก็อาจจะเกิดความเครียดได้เพราะฉะนั้นจะ
ใช่ใช่ค่ะ
ค่อยๆเหมือนกับเป็นการละลายพฤติกรรม <chuckles> ค่ะ
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็อาจจะนำหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเข้ามาให้น้องได้รับรู้ด้วยอะนะคะโดย
อืม ค่ะ
ในวันที่4ของโครงการเนี่ยค่ะก็จะนำน้องไปศึกษาดูงานที่ศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงนะคะที่บ้านหนำควายอะค่ะของอาจารย์วิรัต กาญจนพรหมอะนะคะ
ซึ่งตรงนี้ศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงของอาจารย์วิรัตมันเกี่ยวข้องกับ
ค่ะ
ทางสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดตรังเขาเรียกว่าเป็นศูนย์อะไรแล้วนะคะ
ค่ะ เป็นศูนย์คุมประพฤติภาคประชาชนด้วยค่ะแล้วก็เป็นสถานที่บ้านกึ่งวิถีด้วยอะค่ะก็คือว่าในกรณีที่น้องๆเนี่ยอย่างเช่นน้องที่ได้รับการพักการลงโทษลดวันลงโทษปล่อยออกมาแล้วไม่มีที่พักหรือว่า
อ๋อค่ะ ค่ะ
ตอนระยะแรกเนี่ยอาจจะต้องปรับตัวเข้ากลับมาสู่สังคมอะนะคะก็อาจจะไปพักที่บ้านกึ่งวิถีซึ่งเป็นบ้านของอาจารย์วิรัตเนี่ยได้ค่ะ
อืมค่ะ ค่ะนะคะก็เป็นหลักสูตร4 คืน5 วัน
ค่ะ ใช่ สิ ใช่ค่ะ
ค่ะนะคะเราคาดหวังว่าเราจะได้อะไรจากโครงการนี้คะคนที่เข้าไปร่วมกิจกรรมกับเราท่านตามเป้าหมายจริงๆก็คือ160คนขั้นต่ำเขาน้องจะได้อะไรกลับมา
ใช่ค่ะขั้นต่ำค่ะ น้องจะได้ในส่วนของ ในการอยู่ร่วมกับคนอื่นนะคะก็อาจจะได้มีการปรับตัวเหมือนกับเขาต้องกลับไปอยู่ในสังคมว่าเขาต้องปรับตัวเองให้อยู่ให้กับคนอื่นได้แล้วเขาก็สามารถที่จะนำความรู้หรือว่า
อืม
หลักจากหลักเศรษฐกิจพอเพียงอะไรอย่างเงี้ยนะคะไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเขาอะนะคะอาจจะทำให้เขาเนี่ย อยากจะประกอบอาชีพทางด้านเกษตรเพราะส่วนใหญ่เนี่ย น้องๆที่อยู่ในความดูแลเนี่ยก็ประกอบอาชีพทางด้านเกษตรกรรมอยู่แล้วอะนะคะก็อาจจะมีแรงบันดาลใจว่าเขาจะไปทำอะไรเพื่อตัวเองเพื่อครอบครัวแล้วก็เพื่อชุมชนของเขาได้บ้างนะคะค่ะ
อืม ค่ะ นะคะก็คือน้องๆที่ถูกคุมประพฤติทั้งหมดเนี่ยทางสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดตรังเราก็มีข้อมูลของน้องๆอยู่แล้วแล้วก็
ค่ะ ใช่ค่ะ
รู้ว่าน้องๆเนี่ยโดยพื้นฐานเนี่ยเขาก็เป็นลูกหลานเกษตรก
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
รเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราป้อนให้กับเขาก็คือตอบโจทย์ได้ทั้งหมดเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะนะคะนี่ก็เป็นในส่วนของโครงการสานสัมพันธ์น้องพี่เสริมพลังต้านยาเสพติดนะคะทีนี้หลังจากที่จบโครงการไปทั้ง4รุ่นแล้วทางสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดตรังจะมีการติดตาม
ค่ะ
ผลการดำเนินงานของเราตรงนี้ยังไงคะ
อ๋อก็จะมีการติดตามผลอะนะคะในส่วนในระหว่างการจัดกิจกรรมเนี่ยก็ต้องติดตามผลน้องในส่วนที่อยู่ในโครงการก่อนนะคะในระยะแรกแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอจบโครงการเนี่ยเราจะติดตามผลอีก3สัปดาห์นะคะติดตามดูว่าน้องเนี่ยกลับไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดไหมกลับไปแล้วเนี่ยมีการนำความรู้ที่ได้รับเนี่ยไปปรับใช้ไหมมีการ ไปทำด้านเศรษฐกิจ ทางการเกษตรอะไรแบบเนี้ยได้ดำเนินการอะไรบ้างไหมนะคะแล้วก็ไปดูด้วยว่ากลับออกไปแล้วเนี่ยมี กันได้กลับมากระทำผิดซ้ำอีกไหม
ผิดซ้ำหรือไม่
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีการติดตามผลแล้วหลังจากนั้นเนี่ยค่ะเราก็จะติดตามผลน้องอีก1ปีอะนะคะโดย ในติดตามตอนที่น้องเขามารายงานตัวค่ะให้พนักงานคุมประพฤติเจ้าของเรื่องของน้องอะค่ะก็จะติดตามผลนะคะโดยการไปเยี่ยมบ้านของน้องด้วยนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะ เรียกได้ว่าเราติดตามดูแลต่อเนื่องแล้วก็เพื่อป้องกันการกลับมากระทำผิดซ้ำด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะทั้งหมดนี้นะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมค่ะเป็นเรื่องราวของโครงการดีๆจากสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดตรังตามนโยบายของกรมคุมประพฤติกระทรวงยุติธรรมสานสัมพันธ์น้องพี่เสริมพลังต้านยาเสพติดที่จะเกิดขึ้น4รุ่นในพื้นที่จังหวัดตรังของเราค่ะ ทีนี้ค่ะ คุณพี่วิพรรัตน์รัตนะนะคะตอนนี้ท่านรักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติและยุติธรรมจังหวัดตรังเท่าที่ติดตามเนี่ยชื่นชม Facebook Fanpage ของสำนักงานมากเลยเพราะว่ามีการแบบไม่ได้ละเมิดสิทธิ์เด็กและเยาวชนเหล่านี้เรามีการเบลอหน้าอะไรของน้องๆเรียบร้อยเลยนะคะแล้วก็เราก็เห็นว่าทางท่านหัวหน้าเนี่ยไปเป็นวิทยากร
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อยู่บ่อยครั้งน้องๆคุมประพฤติก็ลงพื้นที่บ่อยครั้งชอบอันนึงคือโรงเรียนยุติธรรมชุมชนหัวหน้าเล่าให้ฟังหน่อยสิคะว่าโรงเรียนยุติธรรมชุมชนเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วในจังหวัดตรังของเราเราได้ไปดำเนินการเกี่ยวกับโครงการนี้มากน้อยแค่ไหนแล้วคะ
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะในส่วนของโรงเรียนยุติธรรมอุปถัมภ์นะคะ
ยุติธรรมอุปถัมภ์ค่ะ
<chuckles> ค่ะโรงเรียนยุติธรรมอุปถัมภ์เนี่ยค่ะในส่วนของสำนักงานคุมประพฤติอะนะคะจะมีโรงเรียน 2โรงเรียนค่ะก็คือโรงเรียนวิเชียรมาตุ2นะคะแล้วก็โรงเรียนสภาราชินี2นะคะก็ในส่วนของการดำเนินงานตรงนี้เราก็จะไปร่วมกับทางโรงเรียนนะคะในการให้ความรู้กับน้องๆเพื่อป้องกันหรือว่าป้องปรามในส่วนของการกลับไป ที่มีแนวโน้มที่จะกลับไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะคะกับน้องๆที่อาจจะเป็นทั้งกลุ่มเสี่ยงหรือว่ากลุ่มน้องๆที่เรียนปกตินะคะเพื่อว่าจะได้มีความรู้ในเรื่องของ โทษพิษภัยของยาเสพติดหรือว่าในเรื่องของสื่อสังคมออนไลน์ในตอนนี้นะคะก็จะให้ความรู้กับน้องๆแล้วก็อาจจะมีการ ร่วมกับทางโรงเรียน ตรวจปัสสาวะน้องๆอะไรแบบนี้นะคะเพื่อจะได้ดูว่า
อื มค่ะ
มีน้องกลุ่มไหนที่ อาจจะก้าวพลาดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะได้ร่วมกับทางโรงเรียนเนี่ยช่วยกันแก้ไขน้องเพื่อว่าที่จะไม่ให้มาสู่กระบวนการของคุมประพฤติอะค่ะ
ค่ะนะคะเป็นการป้องกันเด็กๆและเยาวชนเหมือนกับสร้างภูมิคุ้มกันให้น้องๆก่อน
ค่ะ ค่ะใช่ ใช่ใช่ ค่ะ
ลงพื้นที่ไปขับเคลื่อนเรื่องนี้บ่อยครั้งแค่ไหนคะ
จริงๆแล้ว ในการลงไปพื้นที่เนี่ยค่ะ นโยบายของสำนักงานเนี่ยค่ะ จะให้น้องเขาจริงๆอะไปทุกเกือบทุกเดือนอะนะคะแต่เนื่องจากว่าอาจจะมีภารกิจทางโรงเรียนทางสำนักงานเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ลงไปทุกเดือนนะคะแต่อย่างน้อยเนี่ย2เดือนต่อครั้งอะค่ะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะก็คือเราพยายามลงไปบ่อยครั้งแต่ว่าเนื่องจากเด็กๆเนี่ยเขาก็มีกิจกรรมอื่นๆอีกเยอะด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ใช่ค่ะค่ะ ค่ะ
ตรงนี้แต่ว่าอย่างน้อยที่สุด2เดือนครั้งเราได้ลงแน่นอน
ค่ะใช่ค่ะ
มีแนวโน้มจะขยายผลไปโรงเรียนอื่นไหมคะ
มีค่ะมีค่ะก็อาจจะขยายผลไปที่โรงเรียนอื่นมีค่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยอยากจะให้2โรงเรียนนี้เนี่ย ให้
เข้มแข็ง
เข้มแข็งมากเข้มแข็งขึ้นอะนะคะนอกจากนี้ทั้ง2โรงเรียนเนี่ยนะคะเป็นหน่วยงานภาคีที่ รับน้องๆในความดูแลของสำนักงานคุมประพฤติเนี่ยค่ะไปทำงานบริการสังคมด้วยนะคะเป็นรายบุคคล
อืม
คือในส่วนของน้องที่อยู่ในความดูแลค่ะ จะมีน้องบางรายเนี่ยที่ศาลมีคำสั่งให้ทำงานบริการสังคมอะค่ะเราก็จะส่งน้องๆกลุ่มนี้ค่ะไปทำงานยังหน่วยงานภาคีด้วยซึ่งทั้ง 2โรงเรียนเราก็จะมีส่งผู้ถูกคุมเนี่ยไปช่วยเหมือนกับทำความสะอาดอะไรแบบนี้นะคะก็คือว่าถ้าที่ไหนหญ้ารกกระจกมัวรั้วไม่สวยเนี่ยแจ้งคุมประพฤติได้นะคะตอนนี้เรามีน้องๆที่ศาลกำหนดเงื่อนไขการคุมความประพฤติแล้วก็กำหนดเงื่อนไขการทำงานบริการสังคมเนี่ยด้วยนะคะ
อืม ค่ะนะคะหญ้ารกกระจกมัวรั้วไม่สวย <chuckles>
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เก๋มากเลยค่ะนะคะก็เป็นการขับเคลื่อนเรื่องของโรงเรียนยุติธรรมอุปถัมภ์ตอนนี้เรานำร่องแค่2 สถานศึกษาแต่ว่ามีแผนที่จะขยายผลไปยังที่อื่นอย่างแน่นอนเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะใช่ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
นอกเหนือจากนี้จริงๆแล้วเราก็เข้าใจว่าการบทบาทการทำงานของหน่วยงานภาครัฐเราจะมีข้อจำกัดเรื่องบุคลากร
ค่ะ
ทางคุมประพฤติเองก็สร้างอาสาสมัครคุมประพฤติ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เรามีมากน้อยแค่ไหนอย่างไรแล้วเรา อบรมเพิ่มพูนความรู้หรือพัฒนาศักยภาพทักษะให้กับเขายังไงคะ
ค่ะค่ะในส่วนของสำนักงานคุมประพฤตินะคะตอนนี้มีอาสาสมัครคุมประพฤติทั้งหมด215คนนะคะในส่วนของทั้งหมดเนี่ยก็จะมีท่านอาสาสมัครคุมประพฤติตอนนี้ที่มีอายุมากที่สุดก็คือ96ปีนะคะ
อือฮึค่ะ
ก็ยังเป็นอาสาสมัครคุมประพฤติอยู่นะคะแล้วก็ในส่วนของการพัฒนาอาสาสมัครคุมประพฤติเนี่ยก็จะมีการอบรมนะคะอบรมอย่างสม่ำเสมอนะคะแล้วก็มีการ รับสมัครอาสาสมัครคุมประพฤติ เป็นระยะนะคะในส่วนของพื้นที่ไหนเนี่ยถ้าอาสาสมัครคุมประพฤติมี ไม่เต็มในพื้นที่นั้นเราก็จะสรรหาเพิ่มเติมนะคะเมื่อมีการสรรหาแล้วเนี่ยก็จะมีการอบรมให้ความรู้เพื่อที่จะทำให้ท่านอาสาสมัครคุมประพฤติเนี่ยมาช่วยงานของสำนักงานคุมประพฤติได้นะคะในส่วนของการดำเนินงานของท่านอาสาสมัครคุมประพฤติเนี่ยก็จะมีสำนักงานเนี่ยส่ง เราเรียกว่าส่งคดีนะคะก็คือส่งข้อมูลของน้องๆเนี่ยที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยไปให้ท่านอาสาสมัครคุมประพฤติเนี่ยช่วยดูแลนะคะว่าอาจจะช่วยในเรื่องของการติดตามดูแลแล้วก็ให้การช่วยเหลือสงเคราะห์น้องๆเพื่อให้เขาเนี่ยอยู่ในชุมชนได้นะคะและถ้าเกิดว่าเขามีปัญหาเขาอาจจะไม่กล้าพูดคุยกับพนักงานคุมประพฤตินะคะก็สามารถบอกผ่านทางท่านอาสาสมัครคุมประพฤติเนี่ยมายังสำนักงานได้เพราะบางน้องๆบางคนอาจจะอยากได้ความช่วยเหลือในเรื่องของทุนประกอบอาชีพหรือว่า
ค่ะ
ในเรื่อง อื่นๆนะคะก็แจ้งผ่านทางท่านอาสาสมัครคุมประพฤตินี้มาได้ค่ะ
ค่ะก็น้องๆก็คือเขาก็เป็นคนในชุมชนเดียวกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็จะมีความไว้วางใจดีไม่ดีอาจจะเผลอๆเป็นญาติกันด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
ก็ ค่ะนะคะน่ารักมากเลยอาสาสมัครคุมประพฤติเนี่ย215ท่านนะคะเราก็เห็นมีสำนักงานคุมประพฤติก็จัดอบรมพัฒนาทักษะให้อยู่เรื่อยๆแถมมีรางวัลให้ด้วย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ มีค่ะ
ทุกปีไหมคะหัวหน้า
มีรางวัลให้ทุกปีนะคะก็จะมีรางวัลอาสาสมัครคุมประพฤติกระทรวงยุติธรรมดีเด่นนะคะ
อืม
แล้วก็จะมีได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ด้วยนะคะในกรณีที่ได้เป็นอาสาสมัครคุมประพฤติดีเด่นระดับของกรมแล้วเนี่ยต่อไปก็ถ้ามีผลการดำเนินงาน ครบตามหลักเกณฑ์ที่ทางกรมคุมประพฤติกำหนดก็จะได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ด้วยค่ะ
อืมค่ะนะคะหัวหน้าคะมีอยู่อีกเรื่องหนึ่งที่บอกว่าเป็นศูนย์คุมประพฤติภาคประชาชนก่อนหน้านี้กรมคุมประพฤติเนี่ยตั้งใจที่จะคือมีศูนย์ต้นแบบอยู่1ศูนย์
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็เห็นบอกว่าจะต้องต่อไปจะต้องขยายผลด้วยหัวหน้าเล่าให้ฟังหน่อยทีคะเรื่องของศูนย์คุมประพฤติภาคประชาชนบทบาทของศูนย์ตรงเนี้ยมันเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยเดิมของคุมประพฤติเนี่ยค่ะเราจะมีศูนย์อาสาสมัครคุมประพฤตินะคะประจำอำเภอก็จะมีอาสาสมัครคุมประพฤติเนี่ย
อาค่ะ อืม
ในแต่ละศูนย์เนี่ยก็จะมีกรรมการซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาสาสมัครคุมประพฤติอะนะคะที่จะต้องไปรับรายงานตัวน้องๆหรือว่าจัดกิจกรรมแก้ไขฟื้นฟูน้องๆเนี่ยในอำเภอนั้นๆนะคะแต่ต่อมาเนี่ยก็ได้มีการ
ค่ะ
จัดตั้งเป็นศูนย์คุมประพฤติภาคประชาชน ตอนนี้เรามี
อืม
คือตอนนั้นก็จะเป็นนโยบายของกรมเหมือนกันนะคะ ให้มี1จังหวัด1ศูนย์นะคะ
ค่ะ
ซึ่ง เราก็เลยมีการคัดเลือกก็คือศูนย์คุมประพฤติภาคประชาชนตำบลนาท่ามเหนือ ซึ่ง
ค่ะ
เป็นของอาจารย์วิรัต เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยสามารถที่จะ ตอบโจทย์หลายๆด้านได้นะคะ เนื่องจากว่าพอเราดูเราต้องมีข้อมูลในเรื่องของผู้ถูกคุมความประพฤติด้วย ซึ่งอยู่ในพื้นที่ตำบลนาท่ามเหนือนาท่ามใต้ แล้วก็ตำบล ลำพูราอำเภอห้วยยอดด้วย ที่อยู่ในละแวกใกล้เคียง ซึ่งก็สามารถที่จะมา รายงานตัวหรือมาจัดกิจกรรมต่างๆที่นั่นได้นะคะ ก็เลยมีการดำเนินการศูนย์เนี่ยก็จะมี อาสาสมัครคุมประพฤติ มีปราชญ์ชาวบ้านนะคะ แล้วก็มีท้องถิ่นนะคะ มีท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาท่ามเหนือ มีกำนัน มีผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นะคะ แล้วก็มีแพทย์ประจำตำบล
อืม
มาร่วมกันเป็นคณะกรรมการเพื่อที่จะขับเคลื่อน ช่วยเหลือดูแลน้องๆตรงนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของการดำเนินการศูนย์ก็เราเริ่มมาตั้งแต่มกราปี65นะคะ ก็มีการจัดกิจกรรมทั้งฝึกอาชีพให้กับน้องที่นั่นนะคะ รับรายงานตัว แล้วก็ทำงานบริการสังคม โดยเริ่มแรกเนี่ยก็จะอาจารย์วิรัตเนี่ยก็จะเป็นประธานศูนย์นะคะ ก็จะมีปราชญ์ชาวบ้าน แล้วก็มี หลายๆฝ่ายเข้ามาช่วยในการช่วยดูแลน้องๆนะคะ ซึ่ง มีน้องๆที่เข้าไปในส่วนของการรับรายงานตัวหรือร่วมกิจกรรมต่างๆเนี่ยรวมแล้วเนี่ยประมาณ130คนนะคะ ก็น้องๆเนี่ยสามารถที่จะปฏิบัติตามเงื่อนไข แล้วก็พ้นการคุมประพฤติไปได้เนี่ยก็ตอนนี้135คน ส่วนอีก5คนเนี่ยอยู่ระหว่างการให้โอกาสในเรื่องของการเตือนไปตามอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีบ้างอะค่ะในส่วนนี้ก็เลยเห็นว่าในส่วนของการดำเนินงานของศูนย์คุมประพฤติภาคประชาชนเนี่ย
ค่ะ
สามารถที่จะ ดูแล้วสามารถขับเคลื่อนงานของคุมประพฤติได้ไปได้ด้วยดีนะคะก็จะมีการขยาย
อืม
ออกไปอีกนะคะ 1ศูนย์ที่
ค่ะ
ตำบลสุโสะอำเภอปะเหลียนนะคะ ตอนนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการประสานกับพื้นที่อยู่นะคะว่า จะดำเนินการได้ เมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่าที่ศูนย์สุโสะก็ตอนนี้ประสานแล้วมีการตอบรับมาเรียบร้อย แต่ว่าเดี๋ยวต้อง มีการประสานกับทางเครือข่ายอีกทีหนึ่งอะค่ะ
ค่ะนะคะเรียกได้ว่าทางสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดตรังของเราเนี่ยคือใส่ใจ
ค่ะ ค่ะ
นะคะในบรรดาผู้ถูกคุมประพฤติทั้งหมดนอกเหนือจากการที่เราจะให้มีศูนย์ที่จะต้องรับรายงานตัวในพื้นที่ของเขาแล้ว
ค่ะ
ก็เท่ากับว่าอำนวยความสะดวกให้แล้วล่ะลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางให้กลุ่มคนเหล่านี้แถมยังมีการฝึกอาชีพให้อีก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะดูแลอย่างดีเลยเพื่อที่จะคืนคนดีกลับสู่สังคมแล้วก็ไม่ให้น้องๆหวนกลับไปกระทำผิดซ้ำนั่นเองทีนี้ศูนย์คุมประพฤติภาคประชาชนกับบ้านกึ่งวิถีมันต่างกันยังไงคะหัวหน้า
ค่ะ ใช่ บ้านกึ่งวิถีเนี่ยก็คือน้องเนี่ย ไปอยู่ในนั้นอาจจะระยะเวลาเนี่ยประมาณ
อ๋อ
อาจจะ8วันหรือว่า15วันก็แล้วแต่ว่าทางศูนย์ทางบ้านกึ่งวิถีเนี่ยจะดูว่าเขาเนี่ยสามารถกลับออกไปอยู่กับชุมชนพร้อมแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ให้เขาเนี่ยก็สามารถที่จะ กลับไปอยู่ที่บ้านได้ที่เดิมได้นะคะก็คือ ไปอยู่ที่ศูนย์เนี่ยก็อาจจะมีการให้ความรู้แล้วก็อาจจะให้ความรู้ในด้านอาชีพด้วยนะคะแล้วก็เตรียมความพร้อมของเขาอีกครั้งหนึ่งอะค่ะที่ก่อนที่จะออกไปสู่ สังคมภายนอกอะค่ะ
แล้วใครดูแลเขาในระหว่างที่เขาอยู่บ้านกึ่งวิถี
ก็จะมี กรรมการศูนย์น่ะค่ะ
กรรมการศูนย์ชุดนั้นแหละอืม
กรรมกค่ะใช่ค่ะ
อืมค่ะ
กรรมการศูนย์ที่จะดูแลซึ่งจริงๆศูนย์บ้านกึ่งวิถีของเราเนี่ยจะมี2ที่อะนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีที่วัด วัดเขาไม้แก้วอะค่ะอีกที่หนึ่ง นะคะแล้วก็แต่ว่าที่วัดเขาไม้แก้วเนี่ยบางทีในตรงนั้นเนี่ยอาจจะมีน้องๆที่ออกมาแล้วเนี่ยไม่ได้อยู่ละแวกนั้นน่ะค่ะก็เลยไม่ได้ไปพักอยู่นะคะแต่พระอาจารย์เนี่ยก็ยังให้การสนับสนุนถ้า
ค่ะ อืม
มีผู้ถูกคุมที่จะไปพักเนี่ยท่านก็ยินดีส่วนตอนนี้เนี่ยก็เราก็เลยมีการประสานกับพระอาจารย์อะนะคะโดยการ ส่งน้องไปทำงานบริการสังคมแล้วก็ให้น้องๆเนี่ยไปช่วยพัฒนาที่วัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะนะคะในส่วนของสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดตรังภารกิจเนี่ยมีหลากหลายมาก
ค่ะ
เลยทีเดียวค่ะคุณผู้ฟังค่ะเราเคยเห็น ให้น้องๆที่สำนักงานเนี่ยแหละร่วมกับบรรดาอาสาสมัครคุมประพฤติผลิตพวกน้ำยาล้างจานหรืออะไรพวกเนี้ยเพื่อที่จะหารายได้เข้า
ค่ะ ค่ะ
To be number one ตรงนี้เราขับเคลื่อนเรื่องของ
ค่ะใช่ค่ะ
To be number one ยังไงคะหัวหน้า
ค่ะในส่วนของ To be Number One คือจริงๆแล้วภารกิจของคุมประพฤติเนี่ยดูค่อนข้างจะหลากหลายเยอะอะนะคะในส่วนของ
ค่ะ
To be Number One อะนะคะก็เราจะคัดเลือกน้องๆคือน้องๆที่เข้ามาสู่สำนักงานคุมประพฤติเนี่ยเราก็จะให้เป็นสมัครสมาชิก To be Number One ทั้งหมดอะนะคะ
ค่ะ
ค่ะแม้ว่าจะอายุมากแล้วก็ให้สมัครนะคะก็จะมีการขับเคลื่อนก็จะมีคณะกรรมการของชมรม To be Number One น่ะค่ะนอกจากเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะประกวด To be Number One ในระดับภาคนะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็จะต้องมีเหมือนกับว่า3กอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีกรรมการมีกองทุนมีอะไรแบบเนี้ยนะคะก็ในส่วนของกองทุนเนี่ยก็จะให้น้องๆเนี่ยค่ะมาหาทุนกันเองเพื่อที่จะ
ค่ะ ค่ะ
หารายได้อะนะคะเพื่อใช้จ่ายในเรื่องของการดำเนินงานของกองทุนของ To be Number One อะนะคะ
ค่ะ
ค่ะก็จะมีการฝึกให้น้องเนี่ยทำน้ำยาล้างจานบ้างในส่วนช่วงของวาเลนไทน์ก็จะมีการทำขนมนะคะแบบดอกกุหลาบอะไรอย่างเงี้ยก็จำหน่าย
<chuckles> ค่ะ ค่ะ อ
ให้กับื
ม ผู้ที่สนใจทั่วไป
คนผู้ที่สนใจทั่วไปนะคะค่ะ
ก็คือเอารายได้เข้ามาสู่กองทุนนั่นเองก็คือขับเคลื่อนให้ทุกคนได้เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติดนะคะเห็นไหมคะเท่าที่เราคุยมาเนี่ยทางคุมประพฤติจังหวัดตรังนี่
กองทุนค่ะ ใช่
ทั้งในโรงเรียนสถานศึกษานะคะเรื่องของ
ค่ะ
To be number one เรื่องของการดูแลผู้ถูกคุมประพฤติให้กลับ เป็นคนดีคืนสู่สังคมและไม่หวนกลับมากระทำผิดซ้ำซึ่งล่าสุดเองก็มีเกี่ยวกับพรบเรื่องของการกระทำผิดซ้ำ
ใช่ค่ะ
เรื่องของการใช้กำไล EM
ใช่ค่ะ
มา ตอนนี้มีคนที่ต้องใช้พวกกำไล EM นี้มากน้อยแค่ไหนคะจังหวัดตรัง
มีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ประ กำไล EM เนี่ยเราได้รับจากกรมจัดสรรมานะคะ260 เครื่องแต่มีการติด
ค่ะ
EM อยู่ตอนนี้ก็ประมาณ68 เครื่องอะนะคะค่ะก็ส่วนใหญ่ที่ติดเนี่ยก็เจอกรณีที่ได้รับการพักการลงโทษลดการลงโทษปล่อยมาก่อนกำหนดนะคะก็ ในส่วนของการติด EM เนี่ยเพื่อที่จะกำหนดเงื่อนไขว่าเขาห้ามออกนอกเขตพื้นที่นะคะหรือว่าห้ามเข้าไปในเขตพื้นที่เช่นในกรณีที่ เช่นคดีที่มีผู้เสียหายนะคะก็อาจจะกำหนดเงื่อนไขว่าห้ามเข้าไปใกล้บ้านผู้เสียหายหรือว่าอะไรแบบนี้ค่ะแล้วในกรณีที่ขับรถ
อืมค่ะ
เร็วก็จะมีการจำกัดความเร็วด้วยนะคะ
ค่ะ โอ้ค่ะ
ค่ะอย่างบางคนเนี่ยขับรถ กรณีขับรถสมมุติขับรถประมาทอะนะคะแล้วขับรถเร็วเกิน90ก็จะมีการติดกำไล
ค่ะ
EM แล้วก็จะมีการกำหนดว่าห้ามขับรถเกินกว่าที่กำหนดนะคะ
คือมันสามารถล็อกได้เลยถ้าใช้ความเร็วเนี่ยมันก็จะมาโชว์ที่สำนักงานที่มอนิเตอร์อยู่
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะจะมีเครื่องมอนิเตอร์อยู่ที่กรมแล้วก็ที่สำนักงานด้วยค่ะเราก็สามารถดูได้ว่าคนนี้มีการผิดเงื่อนไขหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะออกนอกเขตไหมถ้าออกนอกเขตเนี่ยเครื่องสัญญาณมันก็จะแจ้งเตือนขึ้นมาค่ะ
อืมค่ะ <chuckles> ค่ะ ค่ะ อืม
ทางพนักงานพี่ๆก็ต้องอาจจะต้องโทรศัพท์ ไปสอบถามหรืออาจจะต้องไปในที่บ้านที่นั่นเลยอะค่ะที่บ้านของเขาเลยค่ะ
ค่ะเคยเห็นหัวหน้านำทีมงานเนี่ยออกไปทำกิจกรรมในช่วงแบบวันหยุดยาวช่วงเทศกาลอะไรเหล่านี้ไปให้ความรู้เรื่องของเมาไม่ขับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะหัวหน้าวางแผนเกี่ยวกับการดำเนินการรณรงค์เรื่องนี้ยังไงในช่วงเทศกาลคะแล้วก็จากผลการดำเนินงานของเรามาเนี่ยเรามีคดีที่แบบเมาแล้วไม่เมาแล้วขับแล้วมาอยู่ในการควบคุมของคุมประพฤติมากน้อยไหมคะมากน้อยแค่ไหนในช่วงเทศกาล
ในช่วงเทศกาลของจังหวัดตรังเนี่ยนะคะไม่มากนะคะประมาณ
อืม
ประมาณ30กว่ารายนะคะถือว่าไม่มากเมื่อเปรียบเทียบกั
ยังถือว่าไม่มาก
บของจังหวัดอื่นอะนะคะเช่นของจังหวัดสุรินทร์ทางภาคอีสานอะไรอย่างเงี้ยของเราก็ถือว่าไม่มากแต่อย่างไรก็แล้วแต่ก็ไม่อยากที่จะให้มีคดีเมาแล้วขับเกิดขึ้นอะนะคะเพราะว่าอาจจะส่งผลกระทบนอกจากตัวเองแล้วเนี่ยส่งผลกระทบกับคนอื่นด้วยนะคะเราก็เลยมีการรณรงค์นะคะในช่วงทุกเทศกาลไม่ว่าจะเป็นสงกรานต์หรือว่าในช่วงของวันปีใหม่ด้วยนะคะหรือว่าวันหยุดยาวที่
อืมค่ะ ค่ะ
มีหยุดต่อเนื่อง 4-5 วันนะคะก็จะมีการรณรงค์แล้วก็ รณรงค์ เมาไม่ขับนะคะและนอกจากนี้เราก็จะจัดกิจกรรมอบรมให้ความรู้ในเรื่องของกฎจราจรต่างๆนะคะทุกช่วงเทศกาลค่ะ
ค่ะนะคะนี่แค่ส่วนหนึ่งนะคะกับการทำงานของสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดตรังนะคะเอาละค่ะ หัวหน้าคะเรื่องของโครงการสานสัมพันธ์น้องพี่เสริมพลังต้านยาเสพติดเมื่อครู่นี้เรายังไม่ได้คุยกันเลยว่าใน4รุ่นเนี่ยเราจะจัดเมื่อไรอย่างไร
อ๋อได้ค่ะ
ค่ะเป็นยังไงคะ
ค่ะ ค่ะใน4รุ่นที่เราจะจัดนะคะเริ่มวันนี้วันรุ่นแรกรุ่นที่1วันนี้เลยนะคะวันที่16 12ถึง16มิถุนายนนะคะ รุ่นที่2วันที่17ถึงวันที่21กรกฎาคม2566รุ่นที่3วันที่15ถึงวันที่19สิงหาคมนะคะและรุ่นที่4วันที่28สิงหาคมถึงวันที่1กันยายนนะคะจัดทั้งหมด4รุ่นแล้วก็จัดที่ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาตรังทั้ง4รุ่นค่ะ
ค่ะนะคะก็เป็นหลักสูตรที่น้องๆจะต้องไปอยู่กับเรา4คืน5วันมีกิจกรรมนะคะที่จะ
ค่ะ
ปรับพฤติกรรมของเขานะคะให้เขาหันมาทำแต่สิ่งดีๆเป็นการคืนคนดีให้สังคมและที่สำคัญก็คือน้องๆไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
ค่ะ ค่ะ
ตามเป้าหมายของโครงการนี้นะคะวันนี้ต้องขอบคุณท่านหัวหน้าวิพรรัตน์รัตนะนะคะพนักงานคุมประพฤติชำนาญการพิเศษรักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติและยุติธรรมจังหวัดตรังด้วยอีกหนึ่งตำแหน่งนะคะโอกาสหน้าคงจะได้พูดคุยเกี่ยวกับงานของคุมประพฤติตรังและก็ยุติธรรมจังหวัดตรังเพราะยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจโดยเฉพาะเรื่องของกองทุนยุติธรรมจะต้องรบกวนหัวหน้าอีกครั้งแน่นอนค่ะวันนี้ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
และขอบพระคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟังด้วยนะคะเจอกันใหม่ในวันต่อไปวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ติดตามรับฟังรายการเวทีคนตรังได้ใหม่ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดตรัง FM 91.25 เมกะเฮิรตซ์ สวท.ตรัง ฟังทั่วโลกกับ www.trangradio.net.